สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เจอกันคลิปนี้ครับที่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับเหมือนเช่นเคยครับผม ก็หลายมื้อครับว่าได้อัปโหลดคลิปเนาะพี่น้องเนาะฝนมันตกพี่น้องวันนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกครับเมื่อคืนแรงว่านมันตกอยู่เมื่อคืนเมื่อไหร่มากรีดยางเนาะอันนี้ก็เลยพอกันตอนสายๆเที่ยงๆบ่ายแล้วครับผมบ่ายโมงแล้วเนาะ ก็ ควายก่อนครับมีโอกาสค่อยไปก่อนครับช่วงนี้มื้อนี้ฝนมัน แรงให้ครับฝนแรงให้มือนึงเนาะมีโอกาสมากรีดยางครับอัปเดตกันมีที่18แล้วครับสะพัดเปิดกรีดมาเนาะ เปิดกรีดปี67มาก็มีที่18แล้วพี่น้องเนาะ มีที่17นี่โอเคอยู่ครับยางเริ่มมา แล้วครับไหลดีแล้วครับไหลดีไหลนานแล้ว แต่ก็ยัง ไม่เต็มที่ครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวทำงานครับกรีดยางครับผม มีโอกาสเราต้องคว้าไว้ก่อน <laughs> อันเมื่อกี้กับว่าได้แล้วครับฝนมันตกช่วงนี้มันหนาฝนครับมันตกเลง ผมถอยไปครับกรีดตรงเส้นนี่ครับ มือ หลายมือครับเขาก็กรีดขี้หนาแน่น้อยครับผม กรีดขี้หนาให้มัน ตัดสีดำๆนี่เกือบหมดนะครับสีดำเป็นล่าดำมันลง หนาอย่างนะครับพี่น้อง พยายามขีดหนาๆครับ เพื่อตัดเส้นดำให้หมด บ่หมดก็ให้มันเหลือหน่อยครับพี่น้อง เพื่อมีดต่อๆไปแล้ว เพื่อมีดทัดไปมันสิได้หายไปเลยครับผมโอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับมาดูกันต้นต่อไปครับ หมอผมบังพี่น้องบ่บังหัน ผมขออนุญาตถอดปกไปก่อนเด้อ ถอดหมวกไว้ก่อนมันจะบัง ไม่ได้แล้วครับ ไว้ใกล้กัน ที่18พี่น้อง น้ำฝนก็ตกดีจัง มันบ่ต่อเนื่องพี่น้องก็อย่างก็เลย ออกบ่ค่อยดีครับ แค่ที่มันสิไหลดีเขาได้กรีดต่อเนื่องมันก็บ่ต่อเนื่อง อย่างที่กรีดต่อเนื่องมันสิไหลดีครับมันก็ยังวะ เพราะว่า ยิ่งกรีด ต้นยางก็ยิ่งจะผลิตน้ำยางออกมาเยอะ เพื่อจะมาปีท่อที่เขากรีดนี่ครับ เพื่อสมานแผลเขาเองเนาะครับเขาสิพยายามสร้างน้ำยางดีที่สุดครับ ก็เลยเขาเป็นผลเพราะอะไรเขาว่าเขา ได้ยางหลาย เพราะเขากรีดต่อเนื่อง คันกรีดหยุดกรีด2 มีดหยุดไป3 มีดนั่นสิครับ กรีด2 วันเว้นไป3 วัน4 วันนั่นสิมันก็ น้ำยางบ่ใครไหลต่อเนื่องครับนั่นไหลนั่นใดพี่น้อง จิกตรงเส้นนี่ครับไม่เสียนเนาะพี่น้องเนาะขีดไว้ให้มันตรงกับแนวเก่านี่ครับ เพื่อความสวยงามของนายางครับผม ขีดหนานิดนึงครับ ช้าๆเน้นๆครับขี่ยางกับมัน นี่ครับ ประมาณใหญ่ก็เหรียญ หนาก็เหรียญบาทหนาก็เหรียญเกือบเหรียญหาหนาก็เหรียญหาก็ได้ครับ นี่ครับ พอลำยางมันจะตัดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ เส้นดำๆมันก็จะหายไปครับเพราะเรากรีดหลายเนาะกรีดหนามีดแรกๆครับ รุ่นมาก็ต้องมากรีดบางปกติครับหรือว่าเราจะกรีดหนาสัก 2-3 มีด ต่อเนื่องกันแล้วก็ มีดที่สี่แล้วค่อย ลดความหนาลงครับพี่น้อง งาไม่ตก รับแข้งเสือไปครับพี่น้องว่าอย่าลืมงายขึ้นเด้อ จิกต้องเส้นนี่ครับ นะครับมันสีดำมันขึ้นนะ เนี่ยสีดำมันมา เป็น ราดำ คือสิแม่นราดำบ่ดอกคือมันสิเป็นการสมานแผลของต้นยางกับบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่ค่อยแน่ใจครับ แต่ว่าแบบนี้ก็เฮาตัดให้มันเบิดไว้ก็ดีครับผม ไปครับ วันนี้ตากล้องด้วยพี่น้องวันนี้ตากล้องมาทำงาน วันนี้ตากล้องไม่ได้หยุดครับ เน้นๆเล็กน้อยครับผมหนาๆ หลังจากที่เราหยุดหลายวันเนี่ยขึ้นมากรีดเขาควรกรีดหนาๆนิดนึงครับพี่น้อง กรีดใจเย็นๆครับไม่ต้องฟ้าวเนาะ <laughs> ถ้ามันฟ้าวอะไรมันสิพลาดมันสิบาดไม้ บาดมือครับโอ้มันสิบาดแขนไม้ครับ ขอบตัวว่ากระตกเรื่อยไปละ คนอีสานได้เบาเลย คนหนองบัวลำพูแต่มาอยู่เมืองเลย ก็เลยเว้าเลยน้ำเพลิน <laughs> มีหลายท่านถาม พิกัดสวนยางอยู่จังหวัดใดครับของพี่น้อง จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยครับอำเภอนาด้วง สวนยางไงพิกัดไร่ภูใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ กลางวันกลางก็สีออกซ่านิดนึงครับผม กลางวันมันจะไหลช้านิดนึงข้างล่างเป็นสระ แต่ผมปล่อยปลานิ่นไว้ หลายแต่ปลากระดี <laughs> น้ำใสครับ มันฝนตกไม่หนักกับคุณ ถ้าบ่กรีด กลางวันก็บ่ได้กรีดเลยแหละครับพี่น้องกลางคืน บ่รู้ว่าฝนสิหยุดตกมื้อใดเนาะ มีโอกาสต้องคว้าไว้ก่อนครับ คือวานบ่ตอกเลย ห้อยแตก ไหลซาแล้วไปกันครับผม ใช้ขาตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้ออาจสิภาพอาจสิบ่ใครชัดเจนมาได้ครับ ไม่เหมือนมีตากล้องให้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขออภัยใน บางเทื่อภาพมันอาจจะดูไม่ชัดครับ มาแล้วไปกันต่อพี่น้อง อีกสักต้นสองต้นครับ ป่าอย่างอยู่ทึ่ง เนินเป็นดอยนะครับ ว่าสวนผมไม่ได้ดอยหรอกว่ามันก็เป็น เขาหน่อยผู้น้อย มาหอด นี่ <laughs> โอ้ยมีหอดมีตกหนายางวะ เนี่ยคือไหม้อีกละ ก่อนว่าเงี้ยตั้งหัวนี่ สีบ่เอาซะบ่เนาะ มันสิบ่นำใส่เฮาซะบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปต้นสุดท้ายกัน ตัวนี้ผมมีสีดำครับ <coughs> ยังว่าน้ำฝนบ่ลงมันหนาเพิ่น นี่ครับพี่น้องครับกะสำหรับคลิปนี้กะ ขอบคุณผม ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับเนาะสำหรับ คลิปที่ผ่านๆมาก็คือกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เช่นกันครับผมยังไงก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับกดแชร์ครับผมให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันหลายๆนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการสนับสนุนช่องด้วยครับ <laughs> ลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ